3 วันก่อนเกิดเหตุไฟไหม้โรงงานรีไซเคิลน้ำมันที่จังหวัดสมุทรสาครค่ะหนึ่งในผู้ที่ถูกกระทบอย่างมากก็คือชาวสวนผักบริเวณใกล้ๆกับโรงงานนะคะที่ขณะนี้กำลังกังวลอย่างมากว่าอาจจะไม่สามารถหว่านพืชได้ในเวลาอีกหลายๆเดือนค่ะติดตามรายงานจากคุณอุรชัยสอนแก้วค่ะ
သွားလောင်းမှာလူတွေပဲ့မလို့
คราบน้ำมันในบ่อน้ำรอบแปลงผักของชาวบ้านเป็นผลกระทบที่เกิดขึ้นจากเหตุการณ์ไฟไหม้โรงงานรีไซเคิลน้ำมันในตำบลบ้านเกาะอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร
စီနာတော့ခေါ်သွားတယ်ပဲ။
สวนผักแห่งนี้มีพื้นที่อยู่ติดกับกำแพงโรงงานและอาจเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบโดยตรง แม้พยายามตักคราบน้ำมันที่ปนเปื้อนบนผิวน้ำตลอดทั้งวันแต่ผลกระทบจากเปลวไฟในคืนเกิดเหตุและสารพิษตกค้างจากคราบน้ำมันสร้างความเสียหายแก่ผลผลิตและปลาที่เลี้ยงไว้
คือผักตาย ตายเพราะโดนความร้อนตอนมันไหม้ใช่ไหมครับ แล้วก็น้ำเสียปลาตาย
อ๋อปลาตายเลยใช่ไหมครับ
ครับ
อะไรปนเปื้อนเข้ามาบ้างไหมครับ
ก็คราบน้ำมันที่เห็นครับ ก็ ทำน้ำใช้อะไรไม่ได้ใช้รดผักไม่ได้
ความเสียหายที่เกิดขึ้นกับที่ดินทำกินทำให้เจ้าของสวนกังวลว่าอาจหว่านเมล็ดพันธุ์ผักไม่ได้อีกหลายเดือน อีกฝั่งหนึ่งของโรงงานยังมีสวนผักที่ได้รับผลกระทบจากเหตุไฟไหม้แม้ไม่มีน้ำมันปนเปื้อนในบ่อน้ำรอบแปลงผัก จากการสังเกตเบื้องต้นของเจ้าหน้าที่จากสำนักงานเกษตรจังหวัดสมุทรสาครและศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรจังหวัดราชบุรีที่ลงพื้นที่ตรวจสอบความเสียหายและสารพิษที่อาจปนเปื้อนในน้ำและดิน พบว่าแม้ใบของผักจะแห้งจากความร้อนของเปลวไฟแต่ลำต้นยังมีสีเขียวและรากยังสมบูรณ์จึงคาดว่ายังไม่มีสารพิษปนเปื้อนในแปลงผักนี้
ปัญหาจากคุณภาพผลผลิตเนี่ยเสียหายจากเกิดจากน่าจะเกิดจากความร้อนจากการเผาไหม้ของโรงงานเนี่ยครับ
หมายความว่าถ้าเกิด เอามากินเนี่ยจะไม่มีผลกระทบอะไรกับร่างกาย
ไม่มีผลกระทบครับแต่ว่าคุณภาพผลผลิตจะด้อยลง ก็จะกลายเป็นผักที่เหี่ยวๆกรอบๆแต่ว่าไม่ได้สดแค่นั้น
แต่คุณภาพผลผลิตที่ลดลงทำให้เจ้าของสวนผักอาจตัดสินใจทิ้งผลผลิตทั้งหมด แม้จะอยู่ในช่วงที่ผักขายได้ราคาดี และอาจต้องปรับสภาพดินใหม่ทั้งหมดหากผลการตรวจคุณภาพดินพบว่ามีสารพิษปนเปื้อน แม้เพิ่งลงทุนปรับสภาพดินไปเมื่อ2 เดือนที่ผ่านมา นอกจากนี้ยังกังวลว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นกับสภาพแวดล้อมตลอดหลายปีที่ผ่านมาอาจส่งผลเสียต่อสุขภาพของคนในครอบครัว
ก็มีแค่กลิ่นอาจเหม็นอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
บางทีก็ ช่วงปีแรกๆก็มีควันพวกควันเขม่าอะไรเงี้ยมาเยอะพอเขาก็เปลี่ยนมาพอเขาก็เริ่มปรับปรุงกลิ่นมันก็ไม่ค่อยมาเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นคนอื่นเขาก็บอกว่ากลิ่นมันก็คงเหมือนเดิม <laughs> แต่พวกหนูอยู่ตรงนี้มานานมันก็เลยรู้สึกว่าชินกับมันอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ มีผลกระทบอะไรที่เกิดกับร่างกายเราโดยเรารู้สึกได้ไหมครับ
อันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะว่าส่วนมากจะไม่ค่อยอยู่ที่นี่เท่าไหร่จะไปทำงานนอก ก็จะมีแค่แม่กับพ่อที่อยู่อะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
แต่แม่เขาก็บอกว่าบางครั้งก็รู้สึกแน่นหน้าอกหายใจไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะก็บอกให้เขาไปหาหมอแต่เขาก็ไม่ค่อยไปเท่าไหร่
แม้เหตุการณ์ไฟไหม้จะผ่านไปแล้วกว่า 3 วัน แต่ยังมีควันไฟและกลิ่นเหม็นภายในโรงงานรีไซเคิลน้ำมัน สภาพความเสียหายที่บ่งบอกถึงความรุนแรงของเปลวไฟ อาจทำให้ต้องใช้เวลาอีกหลายวัน เพื่อกำจัดคราบน้ำมันในโรงงาน และที่ปนเปื้อนสู่ชุมชนใกล้เคียง อุรชัย สอนแก้ว ThaiPBS รายงาน